สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมอ่าพบกันเหมือนเดิมเนาะกับรายการเจาะบอลแตก
เหมือนเดิม เจาะบอลแตกนะครับ
ครับผม
โอเคกับคนหน้าเดิมๆ
ใช่
อ่าฮะเดิมเดิมเหมือนกัน
เดิมๆเหมือนกันทุกอย่าง
เดิมๆเหมือนกันทั้งสามคน
<laughs> โอเค
อ่าใช่ใช่
นี่แหละครับ
ยังไงวันนี้มีอะไรมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง
ครับ วันนี้เหรอครับ
อ่า
วันนี้เราจะไปถึงไหนดีอะเราจะไปที่ไหนดี
ไปไหนกันดี
กกอกดีไหม
โอ้โหไปกกอก
ไปกกอกเลยเหรอครับ
กกอกครับ
เกาะกระแสเหลือเกิน
อ่าเกาะกระแสครับเพราะว่าช่วงนี้ยอดวิวไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่นะครับ
แหม อ๋อเราเราเราต้องตามไปถึงนู่นเลยเหรอฮะ
<laughs> ใช่
อ่า
ต้องตามไปถึงนู่นเลย
อ๋อ
ไปทำอะไรกกอก
ไปเชิญลุงพลมาออกรายการเรานะครับ <laughs> ใช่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 
ไปหา ไปเด็กลุงพล อ๋อ
โอ้นี่นี่คิดว่าจะเชิญลุงพลออกรายการเลย
อ่า
โอ้โห
ต้องนับตังค์ในกระเป๋าก่อนไหม
เออ โอ้ยตังค์ยังไม่มีครับตอนเนี้ยแปะโป้งไว้ก่อน
ช่วงนี้ยังกินมาม่า
ตอนนี้เรา
อ่ากินมาม่าอยู่นะครับ
อยู่เชิญลุงพล
เชิญลุงพลมากินมาม่าด้วย
อ่าใช่เพราะว่า
อาเชิญลุงพลกินมาม่าด้วย
เพราะเพราะเรามีแค่นั้นนะ
เพราะว่า ทุกวันนี้แกอยู่ดีกินดีมากเราก็เลยแบบว่าเออมาลอง
ใช่
อืม
กินแบบมามุงมาม่ากันดูบ้างอืมประมาณนี้นะครับ
ใช่ เผื่อเขา
แต่
เพราะว่า
แต่แต่ก่อนเขาคงเคยกินเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ใช่
ไม่แต่แต่อย่างที่บอกนะก็ทุกคนขายความสามารถแล้ว
ใช่
ใช่
ก็โชคชะตาด้วยเนาะ
ใช่ ใช่
ใช่ครับผม
เออ
เขาเขายังเต่างอยได้เขาก็โอเคอะ
อ่า
ใช่
ใช่
เราก็เต่างอยบ้างดิ
โชคชะตาให้ลุงพล
เตาง่อยเตาง่อยอย่างเงี้ยเหรอโอ้ไม่ได้ครับผมไม่พลิ้ว
เออ
ก็โชคชะตาก็นำลุงพลมาเป็นคนดัง
อ่าใช
ใช่
เนาะมี่ชื่อเสียง
อือหือ
เมื่อไหร่จะนำพวกเราสามคนไปบ้าง
ก็
อ่า
ก็เราก็ต้องพึ่ง ลุงพลแล้วก็
อ่าพึ่งลุงพลเกาะเกาะลุงพลไปก่อนตอนเนี้ยเอานะ
เนาะเผื่อจะมีนะเผื่อจะมีใครเมตตาน้องนะ
เอาพึ่งได้พึ่งได้พึ่งได้ ใจถึงพึ่งได้ครับ
กับ <laughs> อะไรใจถึงพึ่งได้เนี่ย
ใจถึงพึ่งได้ไง
เหมือนชื่อใครคุ้นๆ
นะ
นะ
ใช่ไหมใช่ใช่ใช่คุ้น
สโลแกนสโลแกนคุณคุณนะ
ต้องพึ่งให้ได้ต้องพึ่งให้ได้
นะทีนี้ลุงพล เออวันนั้นได้ดูไหม
ครับ
ผมเจอคลิปคลิปหนึ่ง ไมเคิลแจ็คสันเมืองไทย
อ๋อเขาเต้นเขาก็เต้นได้
ๆอ่า
เอ้าผม
ผิวอะผิวผิวผิว
ผมว่า ผมว่าสุดยอดนะร้องเพลงก็เพราะ
ผิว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 สุดยอดสุดยอดครับโอเคเดี๋ยวร้องเพลงก็เพอเต้นก็เก่ง
หน้าตาดีด้วย
อ่าใช่หน้าตาก็ดีด้วย
ใช่ ใส่ชุด
แล้วที่สำคัญแกเป็นคนผมว่า แกร้องไห้เก่งอ่ะ
อ่าใช่น้ำตาแกเยอะอ่ะประมาณนี้อ่าใช่
<laughs> ออกคลิปไหนร้องไห้ออกคลิปไหนร้องไห้ผมว่าเออ
เพราะแกซึ้งได้ตลอดไงครับ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
แกพกน้ำยาไปขวดหนึ่ง
ไม่แกคงอัดอั้นตันใจข้างในอ่ะเออที่แกแบบ
อืมใช่ใช่ใช่
อึดอัดพูดไม่ได้ระบายไม่ได้ประมาณเนี้ยเนาะ
อ่า อ่า
ใช่
ใช่อย่างที่บอกเราไม่เป็นเขาเราไม่รู้ไง
ใช่
ใช่
ว่าเขารู้สึกยังไง
ใช่
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
เราก็ได้แต่ พูดไปตาม
พูดไป
อ่า
กระแสที่
เรื่อยๆนะ
ตามกระแสที่เขาเล่ามาเล่าสู่กันฟังประมาณ
เราเห็น ใช่แล้วเราก็เห็น
ใช่แต่ตอนนี้
นี้ครับ
อืม
ก็ก็เห็นเยอะนะตามโซเชียลตามอะไรต่างๆก็มีตลอด
ใช่ ใช่
ผมผมไปเยอะมากอะ
เยอะมาก
เยอะมากอะครับ
เยอะมากอะครับ
เยอะ
<laughs> เยอะเยอะจนเก็บไปฝันหรือเปล่า
ร้อยกว่าวันนะครับ
ใช่ เยอะจริงๆอ่ะแต่
ได้ฝันถึงเขาเลยไหมล่ะช่วงเนี้ย
อืมไม่ฝันเลย
<laughs>
ผมยังอิจฉาเลยนะแบบมีบิ๊กไบค์มีคนให้บิ๊กไบค์ด้วย
ใช่ ใช
โอ้
่
ใช่ไหม
สุดยอดใช่
ทุกวันนี้ขี่อะไร บี เอ็ม เอ็กซ์
อืมไม่ใช่
จักรยานนะ
ขี่จักรยานอยู่
จักรยาน ขึ้นรถเมล์
รถเมล์เดิน
อย่าอย่าไปแซวลุงพลมากนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ไปเราเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
โอเคเรามาเข้าเรื่องแล้วดีกว่า
เออเป็นเรื่อง อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นศาล
เนาะ
ใช่
<laughs> อยู่ใกล้ๆด้วยสิ
ทนายทนายนี่ยิ่งไม่อยู่อยู่ทนาย
<laughs> อย่าอย่าพลาดถึงทนายนะเราก็มีทนายเหมือนกันนะวันนี้
อ่า
มี
ทนายเดชวนนะเนี่ย
โอ้ยอะไรเดียชั่วนะครับ
<laughs> ทนายเดชวนเดชวน
คล้ายๆนะ
อ่า
<laughs> มาวันนี้
โอเคนะเราเข้าเรื่องบอลกันดีกว่า
เอามา อืมเรื่องบอลดีกว่าครับเรื่องบอลดีกว่า
ได้จัดไปพี่
อ่าหลังจาก
ทางที่เราถนัดดีกว่านะครับ
อ่าหลังจากเมื่อ อี พี ที่แล้วเรา
อ่าฮะ
วิเคราะห์ทีมลุ้นแชมป์
อืม
ใช่
เป็นทีมอาร์เซนอลไป
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
อ่าคราวนี้เราจะมาวิเคราะห์ แชมป์เก่าดีกว่าเนาะ
อือฮึ
ใช่ฮะ
เริ่มจากแชมป์เก่าดีกว่าลิเวอร์พูล
ใช่ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล
เนาะ
ลิเวอร์พูล
เขาเรื่องลิเวอร์พูลเลย
ปีนี้ เนาะปีนี้ลิเวอร์พูล
หงเหินครับหงเหิน
หงเหิน
นะฮะหงเหินใช่
นะเปลี่ยนจากหงแดงกลายหงเหิน
หงเหิน
นะแสดงว่า
เหินติดปีกขึ้นไปอยู่
แสดงว่าสรรเสริญลิเวอร์พูลเต็มที่ปีนี้อ่ะ
ใช่ใช่ปีนี้ก็โอเคครับดีใจกับเขาด้วยใช่อ่าได้ได้ได้
โอเคเกรงใจทีมอื่นนิดนึง <laughs> โอเค
โอเค
ก็เริ่มที่การเสริมตัวก่อนแล้วกัน
อ่าฮะ
ได้
นะเสริมทีม
เคียวเล็บเคียวเล็บมีอะไรบ้างครับ
เสริมเขี้ยวเล็บ
โอ้ตอนนี้ก็มีข่าวกับอาอาคันตาร่า
ตัวแรกเลยนะตัวแรกที่
อ่าฮะ
ใช่
ได้มาก็เป็น อาจจะกรีดเป็นกองหลังนะ
จากรีซตัวนั้นนี่ อย่าให้จำชื่อเลย
นะ
อืมจำไม่ได้
จำไม่ได้
เรียกยากเรียกยากทั้งประเทศอ่ะ
<laughs> อ่าฮะโอเค
ประเทศกรีซเรียกยากทั้งประเทศอ่ะ
อ่าครับผม
นะแต่
แต่ที่มันมีข่าวมาล่าสุดไงมันก็จะมีคันตาร่า
แต่เขา แต่ถือว่าเขาก็ มีฝีเท้าที่ดีคนหนึ่งนะสำหรับคน
อื
ใช่ใช่เพราะ
นี้
ม
ว่า
ใช่
แฟนบอลลิเวอร์พูลก็เต็มที่กับตัวเนี้ยตอนเนี้ย
ใช่ เรียกว่าเอามาเป็นอะไรเสริมได้
ใช่
นะฮะ
นะ
เติมได้
เป็น
ที่ดีตัวหนึ่งเลยแหละ
ก็ลงลงกระชับมิตรเขายังว่าโหเล่นดีมากนะตัวเนี้ยอะไรเงี้ย
อืม
ก็ยังได้โอเคอยู่อะ
ก็ระดับนะสายตา
ใช่
เจอร์เก้นคล็อปมอง
คมปิ๊บ
ก็คิดว่าเขาก็น่าจะเห็น แววของนักเตะคนนี้นะก็จะเอามาปั้นได้
ใช่
อืม
ใช่
เพราะปกติคล็อปที่อยู่กับดอร์ทมุนด์เห็นไหม
ใช่ก็ปั้นแต่เด็กอะนะ
เขาเป็นทีมที่ปั้นแต่เด็กทั้งนั้นเลยใช่ปั้นเด็ก
ใช่ปั้นเด็กมาเรื่อยๆเรื่อยเรื่อย
ปั้นเด็กมาปล่อยใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
ๆก็มาปล่อย
ปั้นเด็กมา
ก็ปล่อยออกไปซะหมดแล้วตอนนี้
อ่า
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ก็ดีก็ดีฮะเขาก็
ก็ดีก็ดีก็ดีก็เขาเสริมสร้างนักเตะขึ้นมา
เก่งเก่ง
ใช่ครับ
ใช่
เสริมเข้าทีมใหญ่
ใช่ใช่แล้วก็มีอยู่
ใช่
อ่าช่วงหนึ่งที่ ซื้อเนาะ
ๆอือฮึ
ซื้อ
ซื้อนักเตะขึ้นมา
แต่ก็ซื้อบ้างก็ซื้อซื้อตัวอายุน้อยอยู่เลยอะนะ
อ่า
ใช่
บางทีอะ
อืมใช่
ใช่
ก็ไม่ได้แบบ
แล้วซื้อตัวสำคัญสำคัญมาเขาซื้อไป
ใช่
ซื้อมาแล้วก็ใช้งานได้เลยคุ้ม
ใช้งานได้เลยคุ้ม
ใช่
ใช่ไหม
คุ้ม
คุ้มบอกเลยว่าคุ้ม <laughs> คุ้มเกิน
อืมใช่ ยิ่งกว่าคุ้มคุ้ม
คุ้มยัน
คุ้ม
ทุกสิ่ง
ก็คุ้มยันได้แชมป์เนี่ย
<laughs> ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ก็ก็ถือว่าโอเคแล้วแบบใช่ใช่
อย่างซาดิโอมาเน่นะตอนอยู่เซาแธมป์ตันก็
ใช่
ก็ถือว่า
ไม่เท่าไหร่อ่ะมันมันเหมือน
อ่าใช่ใช่
อืมอืม
มันไม่ค่อยเห็นอะไรเนาะแต่มันนี่มันเป็นระดับ
ใช่ใช่
world class เป็นระดับ
ใช่
โลกที่แบบเติบโตมาพรวดพรวดมาเลยนะพูดถึงอ่ะ
ผมผมว่าตอนแต่ก่อนนะลิเวอร์พูลก็มีปัญหาที่กองหลัง
ใช่
ใช่
พอได้ฟันไดมา
ก็โอเคอีกตัวหนึ่ง
โอเคดีขึ้นมา
ใช่ไหม
ระดับหนึ่ง
ใช่
ฟันไดนี่ ผมว่าสุดยอดนะ
โห ตัวนี้ มันก็ระดับแบบ
มาทำให้ลิเวอร์พูลแบบแข็งเลยครับข้างหลังนี่แข็ง
แข็ง
ยกระดับยันอาผู้รักษาประตูไง
เลยอ่ะ ใช่ใช่
ผู้รักษาประตู
แล้ว ดูดิ
อะไรเงี้ยมาหมดเลย
เด็กของเขา เทรนต์ อเล็กซานเดอร์
ใช่
อาร์โน
ที่แบบมาจาก academy มาจากอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับเด็กบ้านของเขาก็
ก็คือปั้นมาแบบโอ้โหก็มาก็ก็มาเติบโตมาดังหมดเลยนะตัวพวกนี้
ใช่คือทั้งยิงทั้ง assist มีหมดเลย
ใช่
เนาะ
มูลค่าทีมก็สูง
ล่าสุดก็น่าจะได้รางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมด้วยนะใช่ของอังกฤษ
ใช่ อังกฤษใช่
ใช่ใช่ใช่
ได้ไปแล้วตัวนี้
ใช่
โหถือว่าเจ๋งเจ๋งเลยอ่ะ
ก็ แล้วก็อีกตัวที่ได้มา มีได้มายังหรือว่าเป็นข่าว
เป็นข่าวเป็นข่าว
เป็นข่าวใช่ไหม
อาคันตาร่าไง
คืออาคันตาร่า
บาเยิร์นบาเยิร์น
อันนี้จากบาเยิร์นโอ้โหถ้าได้ตัวนี้มาผมว่า
ดีจ้าบสะใจอ่ะ
เป็นหงส์หงส์ติดปีกอะหงส์เหินอะ
ฮะ หงติดปีกติดเทอร์โบด้วยใช่ไหม
<laughs>
ติดเทอร์โบติดเจ็ตบิน
<laughs> อ่า
อีกปีหนึ่งละปีเนี้ย
ปีนี้อีกปีหนึ่งน่าจะเอาแชมป์อยู่ใช่ไหม
ไม่น่าจะใช่
เกรงใจเด็กเกรงใจเด็กผีแดงหน่อย
อืม
<laughs> เกรงใจเกรงใจหน่อยนะ
เขายังเขายังไม่ได้อะไรมาเป็นตัวเป็นตนไง
อ่า
อืม
ทีมนั้นนะเขายังแบบยังไม่ได้เห็นเนื้อเนื้อไงมีแต่ข่าวทุกวันทุกวันทุกวัน
อ๋อ ไม่ คือเขารอทุ่มทีเดียวนะครับ
อ่าฮะ
แต่ได้นี่มาอะไรนะฟันเดอร์บีกอะไร
อ่าฟันเดอร์เบกได้ฟันเดอร์เบกมาตัวหนึ่ง
ฟันเดอร์เบกฟันเดอร์บีกฟันเดอร์เบก
ใช่มาจากอาจากหลักก็ถือว่า ก็ถือว่า เล่นดีนะฟันเดอร์เบกใช่แต่
ใช่ เด็กอาแจกขายขายดีมาสองสามปีแล้ว <laughs> ขายดีมาสองสามปีแล้ว
เออใช่ใช่ใช่ขายดีหมดเลยนะ ใช่
อ่าฮะ
ฮาคิมยังฮาคิมซีเยกเนี้ยก็ไปอยู่กับเชลซีใช่แต่นัดนัดแรกก็
ล่าสุด ใช่ ใช่
ก็โชว์ฟอร์มพอตัวแต่ยังไม่หวือหวาเท่าไหร่
เป็นอีกแล้วครับ
อย่าง
นะ
อ่าไม่ใช่
เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นะ
อ๋อ
โอเค ก็ลิเวอร์พูลปีนี้ผมว่า มีโอกาสป้องกันแชมป์
มี
มีมี
มีไหม
ก็ถ้าเกิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ห้าสิบห้าสิบอ่ะเราต้องเผื่อให้พวกเชลซีพวกแมนซิตี้บ้างอ่ะ
ขึ้นมายืนใช่ไหม
อืม
ขึ้นมายืนใหม่บ้างใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะเชลซีปีนี้โหทุ่มทุนแบบสุดยอดอ่ะอลังการมาก ตั้งแต่ต้นปีมันได้เงินมาจากนี้ด้วยไงขาซาไง
อืม
อ่าฮะ
ขาซาตัวเดียวได้มาร้อยกว่าแล้ว
อืม
อ่าฮะ
ก็มาแบ่งให้โหพวกนี้ก็พอดีอ่ะ
แล้วที่สำคัญเชลที่สำคัญนะเชลซีเขาเขาถูกแบนในการซื้อขายไงเมื่อปีที่แล้วไงเ
ได้สามสี่ตัว ใช่
ใช่
อัดอั้นไง
ขาก็เลยไม่ได้ใช้ตังค์เลย
ใช่อัดอั้นอัดอั้น
กับทีมอื่นๆนี่เขาใช้ตังค์ซื้อ
ใช่
นะ
อัดอั้นมากปีนี้
ก็ ก็เรียกว่าลิเวอร์พูลก็มีโอกาสป้องกันแชมป์ค่อนข้างสูง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ถ้าจะมีทีมที่ท้าทายลิเวอร์พูลไหมรู้สึก
ก็จะมีเชลซีกับแมนซิตี้แหละ
อ่าเชลซีแมนซิตี้เนาะ
เป็นไปได้ ใช่ใช่
ครับผม
แล้วก็แมนยูตัวหนึ่ง
แมนยูก็ก็พอได้นะขึ้นมาได้
ปีที่แล้วแมนยูอ่ะผมว่าช่วงเอ่อนัดหลังๆเขาดีมากเลยนะ
ดีดี
ใช่
จากปกติที่เขาจะไม่ติดหนึ่งในสี่นะ
ดี
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
รวดชนะแบบสิบนัดรวดอ่ะโอ
ลวดต่อ
คือ
เลกุนาโซชา
เลยนะ
พุ่งมาเลย
พุ่งมาปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยนะ
ใช่พุ่งอีกแล้ว <laughs> พุ่งปิด
พุ่งปี๊ด
เดี๋ยวนะ
เป็นท่าบอล
คุณเอาพุ่งปิด
<laughs> พุ่งปี๊ด
อันนี้เมื่อกี้เหมือนจะพุ่งพรวด
พุ่งปี๊ดพุ่งพรวด
อ่ะ
ต้องมีท่าด้วย
เอาใหม่ดีไหมพุ่งปีดพุ่งพรวด
<laughs> เหมือนกันแหละความหมายคล้ายกัน
เหมือนมันก็เหมือนเขาแบบเร่งฟอร์มอะไรเงี้ยเร่งฟอร์ม
เออ
ใช่
แบบอ่า
ใช่
เร่งฟอร์มหนี
ใช่ใช่ใช่
หนีตามอันดับตามอันดับ
มีไต่ระดับขึ้นไปนะ
ใช่ อัพแล้วอัพขึ้นมาจนติดอันดับสามได้เนาะ
ใช่ใช่
ใช่สุดยอดแล้วปีที่แล้ว
ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าลิเวอ่าลิเวอร์พูลเสริมตัว แค่นี้
ใช่
นะก็มีโอกาสลุ้นแชมป์แต่ว่า
ใช่
ก็ต้องกลัวแหละกลัวทีมข้างหลังอ่ะเพราะว่าทั้งแมนซิตี้ทั้งเชลซีทั้งแมนยูเสริม
กลัวใช่ใช่ใช่ต้องกลัว ระแวงหลังใช่
ใช่
ทีมกัน
ให้ฮึบเลยอ่ะ
อุตลุดอ่ะ ใช่
เยอะเยอะมากปีนี้
อืม
ใช่ใช่ใช่
เยอะมากเลย
ก็แทบทุกทีมอะเผลอๆทีมที่ติดมามีแต่ว่ามีแบบ อาร์เซนอลก็เสริมมาดีอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
นะฮะ
สเปอร์ก็กำลังจะได้ตัว
เกเรตเบล
เกเรตเบลกลับมา
ใช่
อีกอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ผมว่ามันก็เออมีความน่ากลัวเพิ่มมาอีกอะถ้าได้จริงๆอะ
แต่ก็ แต่ก็ต้องดูผมว่าสเปอร์ปีนี้ค่อนข้าง ค่อนถ้าในส่วนตัวผมเองนะเออในส่วนตัวเองผมว่าสเปอร์ค่อนข้างเงียบใช่ใช่
เงียบ มันเงียบ เงียบ
ใช่ใช่ใช่
เงียบ ไม่รู้แบบเงียบเพราะคือพวกเงียบมาสองปีแล้วสองสามปีแล้วนะ
ใช่ แล้วอย่าง
ได้ปีละตัวสองตัวนะ
เห็นดูก็ซื้อตัวมาผมว่าไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ปกติ
มันใช้ไม่ได้อ่ะ
ปกติสเปอร์จะอ่าค่อนข้างหวือหวาเนาะ
ใช่ใช่
ใช่
ใช่
ตัวที่ซื้อมาสองสองปีล่าสุดมันก็ใช้งานไม่ค่อยได้เลยอ่ะ
อืม
ก็ยังใช้แต่ตัวเดิมๆอยู่เหมือนกันนะแฮร์รี่เคนซอนฮึงมินอะไรพวกเนี้ย
ก็อย่าง อย่างล่าสุดปีอาร์ฮอยเบิร์ก ใช่ไหมปีอาร์ฮอยเบิร์กกับ
ใช่ อะไรนะมันชื่อ
อ่า แมตต์เดอร์ตี้นะ
น่ะ
ใช่แมตต์เดอร์ตี้ก็ผมก็ว่าเป็นนักเตะระดับผมว่า
งั้นงั้น
B บวกไหมผมให้เกรด
ใช่เพราะก็มาจากทีมที่มันไม่ได้นั่นมากมายไงงั้นเขาถ้าเกิดดูดีขนาดนั้นเขาก็คงไม่น่าจะยอมปล่อยอะไรขนาดนั้น
ต่ำกว่าไหม B บวกไหม เออใช่ใช่ อืม
ใช่
ผมว่ากลัวผมว่ากลัวปีนี้สเปอร์จะทีมแตก
เป็นไปได้นะเพราะว่าโค้ช
โอ้
<laughs> เพราะโค้ช
โค้ช
<laughs> โค้ชมีปัญหากับนักเตะตลอดเลย
ใช
ใช่ใช่
่
มูรินโญ่เนี่ย
อ่าฮะ
มีนักเตะอย่างเดียวไม่พอนะ
ใช่ไหม
อืม
มีมีปัญหากับผู้จัดการทีมคนอื่น
ใช่
ใช
ตลอด่
ไปทั่วไปทั่ว
นะใช่
ตลอดตลอดตัวเนี้ย ทั้งที่แบบเออแฟนบอลอะไรก็แบบมีคนชอบเยอะนะที่เป็นโค้ชคนเนี้ยแต่ว่า ไม่น่าทำแบบอะไรที่มันมีเรื่องแบบนี้ตลอดไง
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนาะ The
เอกลักษณ์เฉพาะตัว
เอกลักษณ์คือเอกลักษณ์เกิน
Special One
เพราะ
The Special
เพราะบางทีขนาดนักเตะในแคมป์ตัวเองยังไม่ชอบเลยอ่ะมันก็คือ
อ่าฮะ
อืม
เอกลักษณ์เกินอ่ะ
ใช่
จะไปอยู่ทีมอะไรล่ะถ้าอย่างนั้นนะ
ใช่
คุณทีมชาติไทยปะล่ะ
บ้า ไม่เอา
<laughs> ฮะ
ฮะ
ทีมทีมชาติไทยไหม
ตอนนี้โค้ชทีมชาติไทยคือ
อะไรวะโอ้โห
อ่าคนญี่ปุ่นอ่ะ
เออใช่
นิชิโนะใช่ไหม
เออนิชิโนะ
นิชิโนะนิชิโนะ
เมื่อกี้จะตอบว่ามินามิโนะเนี่ย
แหมนี่ไม่น่าโดนอีกแล้วนะ
มินามิโนะ
โอเคกลับมาที่ลิเวอร์พูล
อ่าลิเวอร์พูลอ่าลิเวอร์พูลอ่า
กลับ ไปไกลแล้วกลับมาประเทศไทยแล้วเดี๋ยวก็ไปบ้านกกอกอีก
ไหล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 
เดี๋ยวก็หนีไม่พ้นเฟเดริกลุงพลอีก
ไหลไหลไหล
อ่ะ
อ่า
วันนี้เราก็ยังไงดี
โอเคถ้าเกิดให้อันทัศนะอัน จัดระดับ หนึ่งสองสาม
ของ
อ่า
อันดับพรีเมียร์เหรอ
ทีมลุ้นแชมป์ ที่หนึ่งให้ใคร
ก็ ก็ยังก็ก็
คือหาใคร
ให้ลิเวอร์พูลอยู่ดีอะ
ให้ลิเวอร์พูล
ถ้าได้คันตาร่ามาก็ยังน่ากลัว
ที่สองอ่ะ
เชลซี
เชลซี
ใช่
ที่สาม
ที่สาม
ผมเอา top four top four
ที่สามแมนซิตี้ดีกว่า
แมนซิตี้ที่สี่ครับ
อาร์เซนอล
อาร์เซนอล
อยาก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 เห็นไปยูฟ่าอยากเห็นไปยูฟ่าขอขอขอสักปีนึงก่อนตอนเนี้ย
มันยากเหรอ ก็เป็นที่หนึ่งเป็น
ฮะลิเวอร์พูลใช่
ลิเวอร์พูลเดิม
ลิเวอร์พูล
ใช่ที่สอง
อ่า
เช
เป็นเช
เชลซี
ลซี
ลซีสามเป็นแมนซิตี้สี่เป็นอาร์เซนอล
ที่สามเป็นแมนซิตี้ ทางนี้ทางนี้
ของผมว่า
ทัศนะ
ผมคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะอยู่อันดับที่สามได้ปีนี้
ขึ้นสามได้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเปิดเกมเปิดหัวมาโอ้โหรู้สึกว่าอืมสุดยอดเล่นดี
แล้ว สุดยอดใช่ไหม อ่า แล้วทีมแชมป์
ทีมแชมป์ก็น่าจะเป็นติด
ลองฟันธงดูดิ
หงส์อยู่ดีแหละครับ
หงดีเนี่ยหงเลยคิดว่าหงป้องกันแชมป์ได้
อืม หงส์อยู่แล้ว ใช่
เพราะว่าก็
เปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสามสิบนะครับอยู่ประมาณ
อืม
คือฟอร์มก็ไม่ได้แย่ไง
นี้ ใช่
คือโดนปุ๊บก็ตามได้โดนปุ๊บก็ตามได้ไง
ใช่ อืม
นักเตะมันก็ยังมีใจอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
แต่ตอนนี้แมนซิตี้ยังไม่ได้เตะนัดแรกใช่ไหมครับ
ยังยังยัง
ยังเราก็ยังไม่ได้เห็นฟอร์มแมนซิตี้ดีเท่าไหร่เนาะ
ใช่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 
ใช่ใช่แต่ก็อย่างน้อยก็ให้เขาอยู่ภายในสองหรือสามไปก่อนอ่ะ
ใช่
อ่าฮะ
เพราะยังไงแมนซิตี้ก็ยังเป็นแมนซิตี้อ่ะ
ใช่เป็นแมนซิตี้อยู่วันในค่ำนะ
ที่เชลซีให้มาแรงก็คือตอนนี้เราดูตัวนักตัวนักเตะของเขาไงตัวนักเตะของเขาคือแบบ
อ่าฮะ
โหมันมันเวอร์อะตอนเนี้ยคือแบบตำแหน่งไหนมันก็เวอร์อะ
อืม
ยกเว้นกองหลังอะถ้ามีกองหลังเวอร์ๆอีกสักตัวหนึ่งนี่มันน่าจะโอเคเลยตอนเนี้ย
ก็คือเรียกว่า full team เลยเนาะ
ใช่ใช่มันจะ
อ่าถ้าเกิดแบบ
full team แล้ว
ถ้าเกิดแบบแลมพาร์ดนี่แบบทำทีมแบบ
ใช่
ทำทีมแบบผสมผสานกันแบบจนแบบโหกลมกล่อมปั๊บเนี่ยผมว่าฟอร์มขึ้นกระฉูดเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ มันน่ามันจะน่ากลัวมากทีมเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
อืม
ตอนเนี้ย อ่ะ
อ่ะ
เรามา
โอเคทีนี้เราก็ ฟันธงแล้วกันว่าเป็นลิเวอร์พูลจะ ป้องกันแชมป์ได้เนาะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
แต่ส่วนตัวผมเองผม ไม่ค่อยมั่นใจลิเวอร์พูลเท่าไหร่นะสำหรับฤดูกาลนี้ใช่ใช่
ปีนี้ใช่ไหมปีนี้ไม่มั่นใจเลยใช่ไหม
พี่ให้ใครแมนซิตี้หรือเชลซีอะ
อืม
ไปผมจะให้
<laughs> จะให้อาร์เซนอลเปล่า
ผมจะให้สเปอร์ก็เกรงใจเลย
สเปอร์มันไม่น่าแล้วไง
โอเคผมมองว่าแมนซิตี้นะผมคิดว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะถึงป้องกันแชมป์ได้
อืม
นะแต่ผมว่าลิเวอร์พูลต้องได้แชมป์ได้แชมป์หนึ่งแต่ผมว่าไม่น่าจะได้ พรีเมียร์ชิพ
เอฟเอคัพก็เก็บไปให้อาร์เซนอลเหมือนเดิมนะ
นะ <laughs> งั้นก็แบ่งถ้วยกันแล้วกัน
<laughs> ไม่แต่พูดถึงสเปอร์ชอบไหมสเปอร์ชอบแต่ว่าสเปอร์มันไม่มีมิติใหม่ในการ
มันมีแต่ลูกเล่นเดิม
มันเหมือนเดิมแบบ
อืม
ๆมันแบบว่าไม่เสริมอะไรมากมาย
แต่คุณอย่าลืมนะว่ามูรินโญ่ไปคุมทีมทีมไหนทีมนั้นเป็นแชมป์ตลอด
ยกเว้นสเปอร์ไง <laughs> ยกเว้นสเปอร์นี่แหละ
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวแฟนสเปอร์ตีตายเลยตอนนี้
ไม่ไม่มันเรามันเราเราพูดถึงเรื่องจริงไงถ้าเกิดแฟนสเปอร์เขาก็แบบก็ต้องยอมรับอ่ะ
ใช่ใช่
เราเราก็ชอบไงในสเปอร์แต่แบบว่า คือเงียบมากอ่ะปีนี้เงียบมากเงียบเลย
ในลูกเล่นช่วงนี้นิ่งมากใช่ไหม
อืม
ในตลาดนักเตะปีนี้เงียบมากตอนเนี้ยไม่ได้เห็นแบบข่าวสเปอร์แบบอยากจะไปแย่งคนนู้นอยากไปได้คนนี้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
อยากจะไปฉกคนนั้น
ใช่
มันคือแบบ มันไม่มีอ่ะมันไม่มีข่าวที่อะไรที่เป็นสเปอร์เลยอ่ะ
แต่เขาโชคดีอย่างนะถ้าตัวตัวออกไม่ค่อยออก
ครับ
ก็คือเขายังรักษา
เฮอริเคนเนี่ยเขาเก็บเก็บเฮอริเคนไว้ได้
ใช่เก็บเคนไว้เก็บซอนเฮงมินอ่าอัลลี่อะไรพวกเนี้ยคือยังเก็บไว้ได้ไง
เออ ใช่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  แต่มีข่าวนะแต่มีข่าวว่า
แต่ได้ แค่ฮอยเบิร์กอะไรเงี้ย
แต่มีข่าวนะว่าถ้าเกิดเบลมาเขาจะเอาเดเล่ลีไป
นะฮะ แลกตัวเงี้ยนะ
แลกใช่ฮะแลกตัวคุ้มไหม
ไม่ไม่คุ้มนะ
ไม่น่าจะคุ้มนะ
<laughs> ไม่คุ้มนะ
<laughs> เอาเดเล่ลีไป
ไอตัวนี้มันก็ไอนี่มันก็มันจะกลับมาเป็นตัวดีหรือมันจะกลับมาเป็นตัวเหมือนแต่ก่อนที่เคยอยู่สเปอร์เราก็ไม่รู้ไง
อืม นะอย่างที่ผมบอกผมฟันธงแล้วก็ว่าปีเนี้ย ผมมองว่าแมนซิตี้ นะจะท้าทายบัลลังก์แชมป์ของลิเวอร์พูลได้
โอเค
ใช่
เนี่ยก็ต้องลองดู
ก็ส่วนลิเวอร์พูลผมให้เป็น น่าจะเป็นรองแชมป์แล้วกัน
อืม
ครับอันดับสามผมก็ยังมองเป็นแมนยู
ต้องลองต้องลอง
สี่อย่างที่ผมบอกผมมองว่า อาร์เซนอลน่ะเสริมตัวค่อนข้างดีและระบบ
อืม
ใช่
ทีมก็เหมือนจะดีขึ้น
ดีมันจะดี
ใช่
แต่ผมว่าการเสริมตัวสู้เชลซีไม่ได้
ขึ้น อ่าใช่ใช่
ไม่มันมันยากมันยาก
ผม ผมยังมองว่าเป็นเชลซีจะได้ที่ที่สี่ไป
อืม
ส่วนอาร์เซนอลน่าจะดีกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วอันดับแปด
ใช่ใช่
ปีนี้น่าจะอยู่อันดับห้าได้ ส่วนหกผมมองว่าเป็นเอ่อไม่เลสเตอร์ก็เอเวอร์ตัน
หกเหรอ
ใช่
โอ้แต่ปีนี้เอเวอร์ตันก็ก็มาดีมากนะเราก็อย่าเพิ่งประมาทไปนะหนึ่งในสี่อาจจะมีเอเวอร์ตันติดหนึ่งในนั้นก็ได้นะ
อ่าใช่ใช่เพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่ม นะฮะ
ไม่แน่นะเผื่อๆจะเป็นพวกแมนยงแมนยูอะไร <laughs> อาจจะไปก็ได้เอเวอร์ตันมาแรงจริงปีเนี้ย
แมนยูอาจจะเป็นแมนยูนะ
ครับ
ใช่
ครับผม
อาร์เซนอลอาจจะเป็นอาร์เซนอล
อ่า
ใช่เดี๋ยวก็รอ
หงแดงอาจจะเป็น
ปีกหัก
เฮ้ยครับ
เราเราต้องรอดูเผื่อแชมป์อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่
ทีมใหม่อาจจะขึ้นมาก็ได้
อืม
ก็
วูฟวูฟวูฟก็น่ากลัวทีมอะไรก็น่ากลัวหมดอะปีเนี้ยคือพีมเนี่ยมันก็สูสีกันหมดทุกทีมอะ
ก็ไม่ว่าทีมไหนเป็นแชมป์เราก็ดีใจด้วยเนาะ
ดีใจด้วย
ใช่
ใช่ใช่มันก็มองเป็นเกมกีฬาแล้วกัน
นะครับ เป็นเกมกีฬา
ก็ก็ใกล้แล้วล่ะเหลือแค่สามสิบเจ็ดนัด
รู้แพ้รู้ชนะแค่นั้นเองนะครับ
ใกล้ไล่สามเจ็ดนัดเอง
นี่เพิ่งเตะนัดแรกฟันธงแล้วใครจะเป็นแชมป์
อ่า
เราฟันธงไวไปไหมเนี่ย
ฟันธงไปเอางี้ดีกว่าคืนนี้ดีกว่า
เออ อ่าฮะ
มีบอลอะไรน่าสนใจบ้างคืนนี้
คืนนี้เหรอครับก็
เรามาทัศนะให้กับเพื่อนๆน้องๆกันดีกว่า
ได้ได้
อ่าฮะ
คืนนี้มันจะมีอ่าบาเยิร์นพบชาเก้ฮะ
บาเยิร์นพบซาเก้ครับ
อันนี้อันนี้เป็นบอล
บอลลีกเลยฮะบอลลีก
บอลลีก
บอลลีกบุนเดสลีกาเหรอครับ
เปิดเปิดใช่ใช่เปิดเปิดเปิดประเดิมเลยคืนนี้แต่เวลาไม่ไม่ต้องถามนะเวลา
ดูเดอร์ อ่าฮะ อ่าเวลา
เวลาไม่ไม่ได้ดูมา
แค่จำชื่อทีมได้ก็บุญแล้วนะ
จำชื่อทีมได้กันหมดแล้วฮะคือสถิติ
วันที่วันที่วันที่
ใช่ฮะ
วันที่
วันศุกร์อะ
มัน จำได้แต่วันศุกร์
คืน คืนวันศุกร์
อ่าคืนวันศุกร์
โอเคโอเควันศุกร์
คืนวันศุกร์
นะครับคืนวันศุกร์อ่า
โอเคโอเคโอเค
ก็เป็นบาเยิร์นพบชาเก้ฮะคือ
อ่า
นี่บาเยิร์นนี่สามแชมป์ฤดูกาลที่แล้ว
ใช่ปีนี้ปีนี้ก็น่าจะไม่ต่างนะก็คือมันจะไม่ได้แชมป์ยังไงก็คือใครที่อยู่ในในลีกประเทศมันนะใครเก่ง
ใช่ไหม
อ่า <laughs> ก็ดึงมาหมดใช่ไหม
มันก็ดึงมาหมดเลยดึงมาทุกตัวเลย ดึงมาหมดทุกตัวเลย
เออ
แล้วอย่าลืมนะอ่าถ้าเกิดเสียงคาตาล่าไปนี่สะเทือนหรือเปล่าสะเทือนนะผมว่า
เหมือนก็น่าจะมีตัวแทนอะ
เหรอ
อืม
ตอนที่อาคันตาร่าเจ็บมันก็ยังมีตัวแทนมานะ
เออใช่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 
ก็เจ็บไปนานเหมือนกันนะฤดูกาลที่แล้วอะ
ใช่ใช่ใช่
ยังมีตัวแทนเลย
ยังมีโกเลสกามีอะไรพวกนี้เนาะใช่
ใช่ใช่หูเยอะเดี๋ยวก็ได้มาอีกดูเถอะ
แต่โอ้โหดาวรุ่งเขาอัลฟองโซเดวิส
โอ้โหพวกพวกนี้มันยืนได้หมดอะ
กระชากโอ้โห
กระชากหายกระชากหาย
สุดยอดกระชากหาย และเสริมตัวใหม่เด็กแมนซิตี้
อ่าใช่
เลรอยซาเน่
ซาเน่ซาเน่
เนาะโอ้โหน่ากลัว
เอามาวิ่งอะไรกันทั้งสองปีกสามปีก <laughs> มันจะวิ่งกันแต่ข้างหมดเลยนะ
โอเควันนี้
อ่า
อ่ะ
เตะเปิดสนาม
เปิดสนามมาบาเยิร์นพบชาเก้ฮะสถิติก็แปดเก้าแปดเก้าหลังนัดสุดก็บาเยิร์นก็ยิงอุตลุด
อ่าเปิดสนาม
ก็ชาเก้ก็เอากระบุงมาใส่อะ
เจอกัน ใช่เอาพุงมาใส่ห้าลูกบ้างสี่ลูกบ้างสามลูกบ้างแล้วแต่อารมณ์บาเยิร์นเลยแต่ปีนี้มันแชมป์เก่าแล้วก็แบบเปิดประเดิมหัวไงผมว่านัดแรกนี่บาเยิร์นก็น่าจะกินหนัก
อ่าฮะ อืม
เล่นในบ้านด้วยเนาะ
ครับผม
เล่นในบ้านด้วยกินขาด
เล่นในบ้านด้วย
อ่าฮะ
กินขาดแน่
แต่อย่างที่อย่างที่บอกเล่นในบ้านก็เหมือนกับไม่ได้เล่นในบ้าน
ใช่ใช่
เพราะ
ใช่
ใช่
ว่าเรายังตอนนี้ยังเขายังห้ามคนดูอยู่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ก็ต่างประเทศก็น่าจะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
เรายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็คือยังมียังมีไม่เต็มอ่ะก็คือยังได้อยู่
อืม
เราเห็นข่าวล่าสุดเห็นบอกว่าทางดอร์ทมุนด์จะเตะกับมิเชนกบัต บอกว่าจะปล่อยแฟนบอลเข้ามาดูได้หนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหมื่นคน
ใช่ อ๋อ
หนึ่งหมื่นคนแต่หนึ่งหมื่นคนเนี่ย
หนึ่งหมื่นคน
น่าจะไม่ใช่แฟนบอลของกลัดบักเลย น่าจะเป็นแฟนบอลของดอร์ทมุนด์ที่อยู่บริเวณ
ใกล้เคียง
บริเวณใกล้เคียงเท่านั้นเอง
ใกล้เคียง
<laughs> ใกล้เคียง
ใช่ แต่ก็ถือว่ามันก็มีสีสันขึ้นนะ
ก็นั่ง
ก็ใช่ใช่ใช่
ใช่ยังยังยังดีกว่ามันไม่มี
แต่อย่างนี้ผมว่ากลัดบักเสียเปรียบไหม
<laughs> ก็น่าจะใช่
ผมฟันธงรอเลยคู่เนี้ย <laughs> โอเคโอเค
<laughs>
เราต้องรอ
เข้าไปกันต่อดีกว่า
อ่าบาเยิร์นก็นั่นแหละ ก็ยิงทียิงเยอะอะแต่เกมนี้น่าจะมีสักสามลูกอ่ะผมว่านะ
ขาดเลยเหรอ
น่าเขาน่าจะขาดอ่ะ
นี่คุณมองว่าชาลเก้ไม่มีตีนเลยเหรอ
มันก็น่าจะน้อยอยู่นะ <laughs> ไม่เราเราว่าเราลองเราลองวิเคราะห์ดูไงเพราะว่าจากแชมป์แชมป์มาเตะในบ้านนัดแรกแล้วเปิดตัวเปิดหัวสนามใช่ไหม
อ่าฮะ
มันน่าจะแบบหมูฮึกเหิมอ่ะฮึกเหิม
เสือใต้บาเยิร์นมิวนิก
สามศูนย์วันเนี้ย
กับ ราชันสีน้ำเงินชาลเก้ศูนย์สี่
อืม
ศูนย์สี่
เซียนนนท์
จัดไป
ศูนย์สี่หรือสี่ศูนย์ <laughs> โอ
สี่ศูนย์
โอเคก็
เค
ชาเกชาเก
ก็สรุปว่าทั้งสองนะทั้งสองคนมองกันว่า
ใช่ ตรงกันอ่ะ
บาเยิร์น
ตรงกัน
บาเยิร์น
มิวนิก
ไปด้วยกัน
จะชนะขาดนัดเปิดสนามโอเค
ใช่
ฟันธงตัวไหนบ้างนะ
ก็บาเยิร์นไง
บาเยิร์น
ก็บาเยิร์นน่าจะชนะขาด
ใช่ บาเยิร์นก่อน
คืนคืนของวันศุกร์นะครับ
ใช่
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็
อ่าคู่ต่อไปจะเป็นลียงกับนีม
ลียงกับดรีม
ลียงกับนีมนี่คู่
อันนี้เป็นลีกเอิงใช่ไหมครับ
ใช่ลีกเอิงก็มีคู่เดียวห้อยมา
ลีกเอิงเนาะ
วันศุกร์เหมือนกัน
ใช่ แพ้มาสองทีมทั้งสองทีมเลย
นัดล่าสุดเนาะ
อ๋อ
ใช่แล้วนัดนี้ก็ลียงไม่มีอาร์ดูอาร์แล้วนะ
อืม
โดนใบแดงไล่ออกไป
ใช่ไหม โดนใบแดงไล่ออกไปนัดที่แล้ว
นะ
ผมไม่อยากเล่นแล้วอยากได้สีแดงๆไง
แต่ว่า น่าน่าจะไปใช่อยากไปอะไรที่มันสีแดงๆอ่ะ
นะ นะ
นะ
ใช่ใช่ที่มันเป็นรูปปืนอะไรเงี้ย
ไม่ อ๋อ
อ่า
<laughs> นึกว่าหงแดง
ไม่ ไม่เขาไม่รู้อยากไปหรือเปล่าแต่ไอ้แฟนปืนมันอยากได้
<laughs> มีตังค์หรือเปล่า
หกสิบล้านฮะ
<laughs> หกสิบล้าน
เดี๋ยวช่วยจ่ายก็ได้มีหกสิบบาทครับตอนนี้
โอเคโอเค
ก็อันนี้น่าจะมองไปว่าลียงก็น่าจะชนะนะ
นะฮะ
เพราะนัดที่แล้วน่าจะพลาดโดนใบแดงไปอ่ะ
อืม
ผมว่านัดนี้มาน่าจะมาชนะน่าจะชนะสักสองลูกอ่ะ
อืมฮึ
ได้อยู่คู่นี้
นีมนีมนี่เป็นน้องใหม่หรือเปล่าหรือว่าอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
นีมน่าจะเป็นน้องใหม่
น้องใหม่ใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ น่าจะเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นมา
ก็จะบอกว่าลียงจะเปิดบ้าน
ใช่ เอาชนะได้สักสองลูก
น้องใหม่
เอาชนะ
ใช่
นะ
เพราะว่าแพ้มาทั้งคู่ด้วยมันน่าจะฮึกเหิมไงลียงฮึกเหิมในบ้านเนี่ย
ก็ ก็น่าน่าจะเอาขาดเหมือนเดิม
สักสองลูก ใช่ใช่
เนาะ
น่าจะขาดขาดเหมือนเดิม
ก็ทั้งชาวเก้ทั้งดีมก็กระบุงคนละใบ
ใช่กระบุง
ใช่
เนาะ
คนละใบ
กระบุงคนละใบ
มาเก็บ
มามาเก็บลูก <laughs> มาเก็บลูกกลับบ้าน
<laughs>
ก็น่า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 จะโดนๆกันไปอ่ะ
เออใช่ครับ
เพราะว่าส่วนบอลวันศุกร์ก็ บอลค่ำคืนวันศุกร์ก็มีแบบให้เลือกเลือกน้อยอ่ะมันก็จะมีบอลลีกรองนิดๆหน่อยๆใช่คู่แบบ
เราจะเอาอืม เหมือนก็เราจะคัดเอาเฉพาะคู่แบบ สำคัญสำคัญ
สำคัญสำคัญ
ลีกลีกใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ยมาวิเคราะห์ไง
เออใช่ใช่
ถ้าไปลีกเล็กๆเราก็
เราก็วิเคราะห์ยากแล้วก็บอลมันสามารถพลิก
นะ ใช่
พลิกพลิก
ง่ายไง
ใช่
ได้
ใช่ใช่พลิกง่าย
เกมมันขึ้นอยู่ในเก้าสิบนาที
ใช่ ใช่
ใช
ไม่รู้ว่าที
ใช่ใช่
่
มไหนแพ้ทีมไหนจะชนะกันแน่
ใช่
มาพี่ก้อง
เนาะ
ลอง เชิญ
ก็
ติดตามหน่อย
ก็หลังจากที่เราวิเคราะห์
ใช่
บอล ให้แบบทัศนะกันไหมเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มองมุมมองแล้วแต่มุมมองกันว่าใครจะชอบทีมไหนชอบต่างชอบ
อ่าฮะ ใช่
ใช่
ชอบต่างคิดต่างอะไรอะไรกับเราบ้างอย่างเงี้ยอืมใช่
เออเนาะ พอเราก็มองเป็นฟุตบอลก็อาจจะพลิกกันได้รูปบอลกลมๆ
ใช่
ใช่
ใช่ ยังไงก็วันนี้เราก็ ฝาก อี พี สามไว้วันนี้ด้วยเนาะ
ครับ อีพี
ครับ
สามนะครับ อี พี
ใช่ ก็ยังก็บอกแล้วกันแล้วว่า
แล้วสามแล้ว
ช่วยช่วยกัน
อ่ะฮะ
ช่วยช่วยกันช่วยช่องเรา
ช่วยช่วยกันทำมาหากิน
เนาะ ช่วยกันกด
<laughs>
ใช่
ไลค์กดแชร์กดติดตาม
ช่วยช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่วย
ใช่
เนาะ
กดดูอย่างเงี้ยไม่ดูก็เปิดทิ้งไว้
ใช่ ก็ อ้อนวอนอ้อนวอน อ่า เอฟ ซี ลุงพลหน่อยไหมครับ
<laughs> อ่าลุงพลนะ
โอ้ครับผมขอ
นะ อากาศกราบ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 
ขอขอสักครึ่งหนึ่งของ
ครับขอบคุณ
กราบ
ลุงพล
ครับ
กราบงามกราบ
หน่อย
ขอบคุณ
กราบงาน
งามครับผม
ครับ
สักครั้งเนี่ย
ครับช่วยแบ่งมาทางนี้หน่อยนะครับ
อ่าช่วยแบ่งมาทางนี้หน่อยนะครับขาดแคลนมากขาดแคลนมาก
ขาดแคลน น่าสงสารเหลือเกินช่องนี้
ขาดแคลนนะขาดยอดติดตามครับ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
คนดูก็ช่วยกันดูช่วยกันติดตามหน่อยครับช่วยกัน
ใช่ครับ
ปอดปอดแปดแปดคนดู
แชร์ไป แชร์กันให้ถึงหมู่บ้านกกอกเลยครับเขาจะได้เห็นคลิปกันแล้วก็จะได้ช่วย
ใช่ใช่
ครับผม
กันกดติดตามให้ด้วยนะครับ
แล้วก็แบบมือซ้ายนะมือซ้ายกดกดติดตามลุงพลมือขวาก็กดติดตามเจาะบอลแตกแล้วกัน
ฮะใช่ ใช่
ใช่ครับ
ใช่
เนาะโอ
ครับผม
ช่องเราเจาะบอลแตกนะครับ
โอเคแต่เอาแค่มือแล้วกันเนาะ
อืม เอาแค่มือเอา
ใช่
เนาะไม่ต้องอย่างอื่น
แค่มือ
มือก็พอแล้วครับ
เนาะแค่มือก็พอนะ
แค่นี้ก็บันเทิงแล้ว
โอเค วันนี้เราก็จะจบ อี พี สามกันแค่นี้เนาะแล้ว
อ่าฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะออกอ่า อี พี ต่อไปเรื่อยๆ
ใช
ใช่ครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆให้ติดตามกันโอเค
่ออกมาเรื่อย
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันมีผิดพลาดตรงไหน
พลาดประการไหนตรง
ใช่
เออ
ไหน
เราพูดหยาบไปอะไรไป
อ่าฮะใช่
ก็ต้องขออภัยนะครับ
จะติติงตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกัน
ครับผม
ได้
เรายินดีจะรับฟัง
ใช่ครับ
แล้วก็ปรับปรุงเนาะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็พบกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
สวัสดีครับขอบคุณครับผม บ๊ายบายจุ๊บ
บ๊ายบายจุ๊บ
เย้
เย่